กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีสู่รายการ POOM REVIEW TOYS กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะผมก็จะมารีวิว s.h.f Figuarts ชินโคโชเซโฮ Kamen Rider Decade Complete Form นั่นเองร่างสุดยอดของ Kamen Rider Decade นะครับในซีรีส์นะ ในซีรีส์เนี่ยตัวนี้จะเป็นร่างสุดยอดของ Decade นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นร่างสุดยอดจริงๆของ Decade น่าจะเป็นComplete 21 นะครับ ซึ่ง ก็ไม่อยากพูดถึงนะฮะแม่ง ไม่สวยเลย โอเค ก็ตัวนี้จะเป็นสินค้า limited ที่ออกในเดือน 5 นะ ซึ่ง มันเข้าบ้านเราค่อนข้าง late เลยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะเป็นวันแรกเลยที่ของ เริ่มเข้าในแต่ละร้านนะครับ ก็วันนี้ก็เพิ่งไปเอามาเลยนะ ก็ของผมเนี่ยจะมี 2 ตัวคือจะมีตัว Decade Complete กับ Kamen Rider Caliber นะ ซึ่งตัวนั้นตัวแรงแรงโคตรนะครับ ราคาตอนนี้ไปไกลมากๆแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะคลิปนั้นเนี่ยจะตามมาทีหลังนะครับ วันนี้ขอรีวิวตัว ลูกรักอย่าง Decade ก่อนนั่นเองนะครับ ก็โอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะ ก็ตัวนี้จะเป็น 2.0 นะครับ หรือว่าในลายของชินโคโชเซโฮนั่นเองนะครับ ก็คลิปที่แล้วก็รีวิวตัว 2.0 ไปเนาะ ก็ใครยังไม่ดูก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ ก็ หน้ากล่องนะครับก็จะเป็นตัวรูปของ Decade Complete Form นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Limited นั่นเองนะครับเป็นโลโก้บันไดกับทามาชิเช่นเคยนะครับ ด้านข้างกล่องก็จะเขียนนะครับ Mask Rider Decade Complete Form นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ประมาณนี้ ด้านล่างก็จะเป็นโลโก้ Figuarts ด้านบนก็เช่นกันนะครับ ด้านหลังจะเป็นตัวอย่าง action ของตัว Decade Complete นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมรายละเอียดของกล่องก็เดี๋ยวเราไปดู ถาดด้านในกันเลยดีกว่านะครับ มาเขย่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 าเช่นเดิมปุ๊บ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  วับ ด้านในก็จะมีเป็นคู่มือเช่นเดิมนะครับ ก็จะบอกว่ามีอะไรแถมให้บ้าง มีการเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนยังไงบ้างนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผมโอ้เพิ่งเห็นนี่ นี่การ์ดตรงที่ใส่ตรงเคทัสเนี่ยสามารถดึงออกมาได้นะวันนี้ผมเพิ่งอันนี้ผมเพิ่งรู้นะ เพราะว่ารีวิวเนี่ยผมก็ไม่ได้ดูมาก่อนนะ แล้วก็เมื่อกี้ตอนแกะเล่นอ่ะ ผมก็แอบสงสัยว่ามันแกะได้หรือเปล่านะครับ ก็สรุปแกะได้นะครับ โอเค มาเดี๋ยวมาลองให้ดูกันมา ในถาดนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะตัวเก็บถาดเก็บตัว figure นั่นเอง แล้วก็เป็นถาดอุปกรณ์ครับ ก็จะแบ่งมาให้2ถาดนะครับ ด้านในก็มีของประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ไม่มีการ์ดแถมมาให้นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูตัว figure กันเลยดีกว่านะครับผม ว่ามันจะสวยงามแค่ไหนนะฮะ โอเคครับออกมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Kamen Rider Decade Complete Form นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะ ที่ผมว่าสวยนะ ใครที่ชอบ Decade เนี่ยต้องมีเลยล่ะนะฮะ ก็เหมือนในซีรีส์มากนะครับ รายละเอียดดีโคตร การลงสีก็ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมเห็นตำหนิและตำหนิจาก QC เนี่ยแหละนะฮะก็มีหลายจุดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะในขณะรีวิวเดี๋ยวจะชี้ในแต่ละจุดให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ ในส่วนรายละเอียดนะครับ ก็ตัวนี้เอกลักษณ์ของ Decade Complete เลยก็คือการที่เอาการ์ดเนี่ยมาแปะตามตัวนะครับ ก็ มันอาจจะดูตลกนะ แต่ว่าผมว่าดีไซน์ ตัวเนี้ยการแปะการ์ดของตัวเนี้ยยังดีกว่า 21 เลยนะ ก็มาดูรายละเอียดการ์ดเนี่ยทำออกมาได้สวยนะ มันก็คือเหมือนกับเอาการ์ดที่ ดีเคดมันถือได้อะมาแปะเนี่ยแหละนะฮะ นี่การสกรีนลายก็เห็นได้ชัดนะครับรายละเอียดค่อนข้างดีเลย ในส่วนของหัวก็เช่นกันครับ ตาก็จะเป็นสีมาเจนต้าใสนะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นโลโก้ของดีเคดนะครับ ก็หลักๆเลยนะ คือมันจะเปลี่ยนแค่ด้านบน ด้านบนเนี่ยคือทำใหม่ ส่วนแขนตรงเนี้ย อย่างช่วงแขนเนี่ย แล้วก็ช่วงขาลงมาเนี่ย มันก็คือตัวดีเคดร่างแรกนั่นแหละนะครับ แต่เปลี่ยนสีจากสีขาวเนี่ยให้เป็นสีเงินแค่นั้นเองนะครับ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็คง ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีปัญหาแขนร้าวหรือเปล่า นะ แต่ตอนนี้มันยังไม่ร้าว ก็เล่นไปก่อนนะครับ ก็ในส่วนของเข็มขัดนะ ก็จะเป็นเคทัสนะครับ ก็เคทัสนี่คืออุปกรณ์ที่ทำให้ดีเคเนี่ยเปลี่ยนฟอร์มเป็น Complete Form นั่นเองนะครับ นี่รายละเอียดก็โคตรดีนะฮะ ก็จะมีเขียนคำว่าเคทัสนะครับ แล้วก็เป็นโลโก้ของ Heisei Rider ทั้ง 9 นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นหัวเข็มขัดของไอตัว Decade Driver นะ แล้วก็ตรงเคทัสเนี่ยรู้สึกว่าจะแกะได้นะ เดี๋ยวขอลองแกะก่อน นี่แกะได้นะครับ แล้วก็ น่าจะนำมาถือได้ด้วยครับ นี่ตำหนิ1จุดนะครับ ตรงนี้ สีเงินเหมือนมันหลุดไปนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้ทำนะ เพราะว่าตอนเปิดกล่องออกมาเนี่ยผมก็เห็นเลยนะครับ ก็อันนี้ไม่เป็นไร เพราะว่ามันยังแก้ได้นะครับ ก็ด้านในก็ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเหมือนกับตัวเข็มขัดขาวแหละ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ใส่คืนที่เดิมก่อน ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บ ตัว บุ๊กของดีเคดนะครับ ช่วงขาอะไรก็อันนี้ก็จะเหมือนกับตัว ร่างแรกทุกประการนะครับ แค่เปลี่ยนสีเท่านั้นเอง ด้านหลังมันใส่เข็มขัดด้านหลัง ด้านหลังนี่ก็ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ตำหนิอีกหนึ่งจุดนะครับ คือตรงนี้เหมือนมีรอยข่วนนะครับ ซึ่ง ก็ไม่ได้ก็ไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะ เพราะว่ามันอยู่ด้านหลังอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้มีตรงอื่นอีกไหมเนี่ย แล้วก็ตรงนี้นิดหน่อยนะครับ มันคงไม่เนียบหรอกเนี่ย คือถ้าเกิดมันเนียบเนี่ยมันไม่ใช่บันไดนะ รายละเอียดหลักๆประมาณนี้ครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันอ๋อก่อนที่จะไปดูจุดขยับขออนุญาตดึงพลาสติกที่เอวออกก่อนละกันนะครับ จะได้สะดวกกับการรีวิวเห็นไหมเนี่ยว่ามันของใหม่โคตรๆนะฮะ ฟึบ ออกไป เป็นที่เรียบร้อยมาดูจุดขยับกันนะครับ อ๋อแล้วก็ลืมบอกตรงหน้าท้องนี่มีซิกแพคด้วยนะ นี่ซิกแพคนะครับ ก็มาเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันนะครับ จุดขยับในส่วนของหัวนะครับก็ เงยขึ้นได้ตามปกติเลยก้มเนี่ยอาจจะติด นะครับก้มได้แค่เล็กน้อยนะครับหมุนซ้ายหมุนขวาได้ นะครับหมุนได้360แหละนะครับเพราะไม่มีเกาะอะไรมาบังเลยนะครับ ช่วงแขนนี่ก็ช่วงแขนเนี่ย อาจจะยังหมุน300หมุนขึ้นไม่ได้นะเพราะว่ามันติดช่วงเกาะตรงหน้าอกตรงนี้มันยื่นออกมาวิธีก็คือ ต้องกางแขนออกมานิดนึงนะครับแล้วก็ ค่อยหมุนนะครับนี่หมุนได้รอบเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยฝืนนะตัวนี้ค่อนข้างลื่น smooth เลยแล้วก็ช่วงเกาะไหล่นี่ขยับได้เช่นกัน กางแขนได้ มากกว่า90องศานะครับ ช่วง bicep หมุนได้ หมุนได้รอบนะครับ แล้วก็ศอกพับ ฟึบนี่ ได้สุดๆนะครับ ก็ช่วงมือหมุนได้นะครับแล้วก็ ขึ้นลงอะไรได้นะครับนี่ประมาณนี้ขยับ มาถึงช่วงตัวของ body กันบ้างก็ ก้มได้เยอะโคตรเอ็นข้างหลังก็ได้เยอะหมุนได้รอบนะครับ จุดขยับดีนะครับช่วงขาก็เป็นตัว 2.0 ก็ จุดขยับเดี๋ยวการซ่อนข้อต่อเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับจุดขยับก็ เหมือนกับตัวอื่นเลยก็คือยกไปข้างหน้าไปข้างหลัง กลางนะครับต้นขาหมุนได้ฟึบ ช่วงเข่างอ double joint นะครับ แล้วก็ช่วงเท้านี่ก็หมุนได้ หักมาทางนี้ได้นะครับปลายเท้าจิกได้ แล้วก็รายละเอียดใต้เท้าก็จะเหมือนกับตัวดีเคดร่างแรกนะก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ อ๋อแล้วก็จุดตำหนิอีกหนึ่งจุดของผมนะครับก็คือตรงช่วงเกาะ ตรงที่มันยื่นออกมาเห็นไหมสีเงินเนี่ยมันลงสีเงินมาได้ไม่ค่อยเนียนนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องไปแต้มเอาเองนะครับก็โอเค นะถ้ามันเนียบเกินไปมันไม่ใช่บันไดจริงๆนะครับ โอเคครับรายละเอียดแล้วก็จุดขยับก็จะประมาณนี้ครับก็ถือว่าสวยงามเลยรายละเอียดดีแล้วก็จุดขยับเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับผมโอเคเราไปดูของ ในอีกฐานหนึ่งดีกว่านะครับว่ามีอะไรให้เราเล่นกันบ้างนะครับในถาดของอุปกรณ์ครับก็จะมีมาให้เหมือนกับดีเคด ของกล่องแรกเลยก็คือตัวอาวุธเนี่ยจะมีแบบเนี้ยมีมาให้ทุกกล่องเลยอยู่แล้วนะครับก็คือตัว book มีทั้งโหมดเก็บการ์ด มีโหมดปืนมีโหมดดาบนะครับอันนี้คือ basic ของตัวดีเคดที่ต้องมีให้อยู่แล้วนะครับในส่วนของมือมาดูในส่วนของมือดีกว่ามือเนี่ย จะแตกต่างกับพวก กล่องแรกนะก็คือจะมีมือแบมีมือถืออาวุธ อันนี้จะเป็นมือถือเคทัสนะครับตัวเคทัสเนี่ยสามารถให้ดีเคถือได้แล้วก็นี้จะเป็นมือที่เอาไว้แบบ ลูดดาบอ่ะคือดีเคเนี่ยคือเวลาเขาฟันเสร็จหรือว่าก่อนจะฟันเนี่ยเขาจะชอบ เอามือเนี่ยลูดตรงปลายดาบอันนี้จะเป็นมือให้ทำท่านั้นได้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายมีมาให้ข้างเดียวก็คือจะเป็นมือชี้เฉยๆนะครับ ก็ หลักๆประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราลองเอาแต่ละอย่างเนี่ยมาติดกับตัวดีเคดกันนะครับ โอเค อย่างแรกเลยก็คือตัว book ของดีเคดนะครับ ก็ เดี๋ยววางตัวดีเคดก่อนนะฮะ ก็ book ก็รายละเอียดก็จะเหมือนกับตัวกล่องแรกนั่นแหละนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็คือย้อมมาเลยนะ รายละเอียดก็ทำมาได้ดีนะครับ มีโลโก้ดีเคดนะครับ แล้วก็ ยังคงเปิดได้เช่นเคยนะครับ ตรงนี้มันน่าจะเปิดได้ นะเดี๋ยวก่อนนะนี่ เปิดได้นะครับ ก็รายละเอียดประมาณนี้ ฟึบแล้วก็เราก็ยังสามารถนำไปติดกับตัว ที่เหน็บด้านข้างของตัวดีเคดได้นะครับ ก็ฟึบใส่เข้าไปประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นพวกการถืออาวุธก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็นำมือจากอาวุธมาแล้วก็ นี่จะเป็นการถือดาบนะครับ ก็ฟึบ แล้วก็เปลี่ยนมือ อ้อตัวนี้ผม บอกเลยว่าการเปลี่ยนมือเนี่ยถ้าใครเคยเล่นดีเคดนะ ถ้าใครเคยเล่นดีเคดเนี่ยจะรู้เลยว่าการถอดเปลี่ยนมือของดีเคดเนี่ยตัวร่างแรกเนี่ยเปลี่ยนโคตรยากนะครับ แล้วก็ถอดยากมาก แต่ตัวเนี้ยเปลี่ยนง่ายแล้วนะครับ คือค่อนข้างดีเลย นี่ก็จะเป็นการถือดาบนะครับ หมด นี่หมดดาบ สวยงามนะครับ ก็วิธีเปลี่ยนไม่มีอะไรครับ ตัวนี้เปลี่ยนมือง่ายมากครับ ถ้าเกิดใครเคยเล่นตัวแรกเนี่ยจะรู้เลยว่าแม่งเปลี่ยนยากมากนะฮะ ประมาณนี้ครับ ต่อไป เลยนะ น่าจะเป็นอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือ การถือเคทัสนะครับ ฟืบ แกะเคทัสก่อน แล้วก็นำมือถือเคทัสมาใส่นะครับ มันน่าจะถือได้พอดีเลย นะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ประมาณเนี้ย นะ คือมันก็ไม่ได้ล็อกแน่นอะไรนะ แต่แค่แบบมันพอดีมืออ่ะ นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็ ใครก็คงไม่ต้องถอดเปลี่ยนมือแล้ว เพราะว่ามือก็ถอดมาให้ดูทุกคลิปอยู่แล้วนะฮะ ก็ให้รู้มันถือได้ก็พอ ต่อมาก็จะเป็นตัวของการ์ดเนี่ย คือในคู่มือเมื่อกี้ เขาบอกว่าเราสามารถถอดการ์ดตัวที่อยู่ในเคทัสเนี่ยได้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะใช้อะไรมัน แงะออกมาดีนะ ก็เนี่ยคือมันเล็กโคตรอะนะฮะ คือมันเล็กมากนี่ดูเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเอาการ์ดด้านในเนี่ยออกมาได้ ผมก็เดี๋ยวจะลองหาอะไรแหลมๆเขี่ยๆดูโอเคครับทุกคน คือที่เมื่อกี้ที่ผมบอกก็คือเนี่ยไอ้ตรงเคทัสเนี่ยถ้าคนเห็นก็คือ มันมีการ์ดอยู่ด้านในเนี่ยไอ้การ์ดที่เป็นรูปเนี่ยพวกสัญลักษณ์เฮเซไรเดอร์เนี่ย คือตามคู่มืออ่ะ มันบอกว่า มันถอดได้นะครับนี่มันเอาออกมาได้นะซึ่ง ผมไม่รู้ผมจะเอาอะไรมันออกมานะครับเพราะว่ามันเล็กมากนะครับคือรูมันมีแค่นี้ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาอะไรงัดมันออกมาได้คืออย่างการ์ด DN อย่างเงี้ยมันยังพอมีช่องค่อนข้าง กว้างมากกว่านี้นะครับ แล้วผมก็จะมีแบบอุปกรณ์ให้มันเงะมันออกมาเงี้ยอันนี้คือผมแบบผมไม่รู้ผมจะเอามันออกมายังไงผมก็ ไม่รู้จะเอาออกมายังไงแล้วอะนะฮะคือต้องขออภัยด้วยใครเอาออกได้ก็คือแบบมาคอมเมนต์ก็ให้ผมฟังทีนะว่าแบบเอามันใช้อะไรแงะมันออกมานะคือผมเนี่ย เมื่อกี้ผมพยายามดูละ คือผมนั่งดูอยู่แบบสักพักอะว่าแบบกูจะเอาออกยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวผมแกะให้ดูอีกรอบ คือ เนี่ยเห็นป่ะคือเราต้องเอาออกจากช่องนี้ช่องเดียวเว้ยแล้วคือดูรูมันแค่เนี้ยแล้วคือแล้วมีด้านหลังอันนี้ก็เห็นการ์ดซึ่งผมไม่รู้ผมจะเอาอะไรเขี่ยมันออกมาแล้วผมก็กลัวว่าแบบ ไอตอนที่เขี่ยเนี่ยจะทำให้การ์ดเป็นรอยหรือเปล่างั้นผมขอไม่เอาออกมาแล้วกันนะให้มันอยู่ในนี้แหละเดี๋ยวมันหายด้วยนะฮะ โอเคครับก็อันนี้หมดกล่องละผมอยากบอกแค่นี้เฉยว่าผมไม่สามารถเอาออกมาได้นะครับ โอเคหมดกล่องแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันดีกว่านะครับผมโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า s.h.figuarts ชินโคโชเซโฮ Kamen Rider Decade Complete Form นั่นเองนะครับก็เป็นหนึ่งตัวนะครับสำหรับสาวก Kamen Rider Decade เนี่ยไม่ควรพลาดเลยเป็นหนึ่งตัวที่สวยงามทำมาได้ดีนะครับ จุดขยับทุกอย่างนะครับการลงสีรายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆนะครับทำมาได้ดีมากโดยเฉพาะ ในส่วนของเคทัสเนี่ยทำมาได้ดีโคตรๆนะครับ คือมันดีถึงขั้นที่แบบการ์ดในนั้นมันเอาออกมาได้อะนะผมตามคู่มือเลยนะคู่มือมันออกมันบอกเอาออกมาได้นะแต่ผมเนี่ยเอาออกไม่ได้นะครับเพราะว่าผมไม่รู้จะใช้อะไรแงะมันออกมานะครับก็ ปล่อยมันไว้ในนั้นละกันเดี๋ยวมันหายด้วยนะครับคือการ์ดมันค่อนข้างเล็กนะฮะ ถ้าหายไปก็คงแบบเคทัสก็คงว่างเปล่าไปเลยประมาณนั้นนะครับ ก็โดยรวมตรงนี้นะถ้าให้คะแนนเนี่ยคือผมให้อยู่ประมาณ9 คะแนนนะเพราะว่าผมติดปัญหาเรื่อง QC หักคะแนนตรง QC ไปแล้วกันเพราะว่าตำหนิตัวเนี้ย มีเยอะอยู่นะครับคือไม่ว่าจะเป็นการลงสีในช่วงต้นขาที่แบบลงสีเงินมาก็ไม่ครบนะครับ ตรงเคทัสด้านบนก็สีเงินก็เหมือนหลุดไป ด้านหลังก็มีรอยขีด นะฮะหลักๆของผมจะมีประมาณ3จุดนะแต่ไม่น่ามีทุกตัวนะครับน่าเป็นเรื่อง QC ซะมากกว่านะครับแต่ผมก็ไม่เป็นไรเพราะว่าสีเงินเนี่ยผมแก้ได้อยู่แล้วนะครับส่วนด้านหลังก็คงปล่อยไปครับเพราะว่าเวลาตั้งโชว์เราก็คงไม่ได้โชว์ด้านหลังอยู่แล้วนะครับ ก็หลักๆประมาณนี้ครับคลิปต่อไปเนี่ยคือจะเป็นตัวของ Calibur แน่นอนนะครับตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ หลายๆคนชื่นชอบแล้วก็ราคาเนี่ยทะยานไปแล้วนะครับคือออกตั้งแต่วันแรกก็คือแรงเลยนะครับ นะ แต่โชคดีที่ผม pre เอาไว้นะครับเพราะว่าผมมีความเชื่อหนึ่งก็คือตัวไหนสีม่วงเนี่ยแม่งแพงทุกตัวนะฮะ หลักๆประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับใครชอบนะผมฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะเวลาคลิปใหม่มาเนี่ยจะได้รับชมและไม่พลาด คลิปนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ